หมู่บ้านเอื้ออาทร ร่องก้อนแหล่งน้ำใส ผักผลไม้ปลอดสารพิษ งามวิจิตรผ้าไหมแพรวา ล้ำค่าฝีมือทำกระติบข้าว ตีเหล็กเหลามีดพระงาม ตามแบบเศรษฐกิจพอเพียง ณ ดินแดนเล็กๆ แห่งหนึ่งในภาคอีสาน ที่นี่คือบ้านโนนศรีสวัสดิ์หมู่ที่ 7 ตำบลนาบอน อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ ชุมชนเล็กๆ ที่ไม่ธรรมดา เพราะพวกเราร่วมกันเดินตามแนวทาง ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาหมู่บ้านให้เข้มแข็ง มั่นคง และยั่งยืน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนงนุชใจเมตตา เป็นผู้ใหญ่บ้านสวนผักแห่งนี้นะคะ เป็นสวนผักร่วมใจนะคะของบ้านโนนศรีสวัสดิ์นะคะ ให้สมาชิกกลุ่มนะคะปลูกผักปลอดสารพิษของบ้านโนนศรีสวัสดิ์มาปลูกนะคะจะอยู่รอบบริเวณหนองแซงแห่งนี้แหละค่ะ พื้นที่ทั้งหมด 3 ไร่นะคะส่วนน้ำที่ใช้ในการปลูกผักนะคะ ก็ได้รับการสนับสนุนจากโครงการปิดทองหลังพระนะ
บ้านโนนศรีสวัสดิ์ได้รับคัดเลือกเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง จากกรมการพัฒนาชุมชนในปี 2557 และในปีเดียวกันสำนักงานเกษตรจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ส่งชาวบ้านเข้าร่วมอบรมหลักสูตร การดำรงชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง โดยมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ร่วมกับสำนักงานโครงการส่วนพระองค์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ชุมชนได้ร่วมกันจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้สู่คนในหมู่บ้านและผู้ที่สนใจ ต่อมาในปี 2563 มูลนิธิปิดทองหลังพระได้เข้ามาสนับสนุน สร้างหอน้ำประปา และระบบดึงน้ำจากหนองร่องก้อน มาใช้ในการปลูกผัก สร้างความสมดุลให้ระบบน้ำและสร้างความมั่นคงทางอาหาร ให้ชุมชนอย่างยั่งยืน ความมั่นคงของที่นี่เริ่มจากอาหาร ทุกครอบครัวปลูกผักสวนครัวรัวกินได้ ไม่เพียงแค่พอกิน แต่ยังแบ่งปันเพื่อนบ้าน สร้างรายได้เล็กๆ แต่มั่นคง บ้านนี้เมืองนี้ไม่มีใครทิ้งขยะ ทุกบ้านคัดแยกขยะทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน ใบไม้ไม่เผาแต่เอาไปทำปุ๋ย แปลงเศษใบไม้ให้มีคุณค่า เป็นปุ๋ยอินทรีย์ลดต้นทุน ลดการเผา สร้างรายได้ บนพื้นฐานของความร่วมมือและยั่งยืน
แต่เก่านี่ใบไม้เขามีแต่เอาไปเผาไฟทิ่มเนาะ
อันเดือนนี้เขามีธนาคารใบไม้ดีเนาะใครอยากได้ก็มาถอนไปใส่
ธนาคารใบไม้บ้านโนนศรีสวัสดิ์เกิดจากการแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 นโยบายท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เพิ่นต้องการให้ลดการเผา 100%จึงเกิดธนาคารใบไม้นะคะไทยบ้านโนนศรีสวัสดิ์ก็เลยได้นำใบไม้มารวบรวมไว้อยู่ที่ธนาคารใบไม้ตรงนี้ล่ะค่ะ
ใบไม้มันหลายมันหกกวาดบ่ไหว ก็เลยแนะนำให้ไทบ้าน มาเฮ็ดธนาคารใบไม้เพื่อจะเอาไปเฮ็ดปุ๋ยสนับสนุนด้านสถานที่และก็อุปกรณ์ทุกอย่าง
เป็นชุมชนที่เข้มแข็งด้านสังคม ยึดหลักศาสนา ประเพณี และความสามัคคีแบบไทยดั้งเดิม มีการปฏิบัติศาสนกิจและแบ่งปันช่วยเหลือกันเหมือนครอบครัวใหญ่ โดยมีการขับเคลื่อนชุมชนผ่านหลักบวร บ้านวัดโรงเรียน ทุกครัวเรือนร่วมกิจกรรมจิตอาสา เช่น ทำความสะอาดหมู่บ้าน ปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ และบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ในวันสำคัญต่างๆ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล สะท้อนถึงความสมัครสมานของคนในชุมชน ระบบบริหารจัดการชุมชนที่เข้มแข็ง มีคณะกรรมการหมู่บ้านมาจากเวทีประชาคม ปฏิบัติหน้าที่อย่างมีส่วนร่วม โปร่งใส และเป็นที่ยอมรับ มีกฎระเบียบหมู่บ้านที่ชัดเจน ยึดหลักธรรมาภิบาล ให้ข้อมูลชุมชน เช่น จปท และกชช2ค ประกอบการวางแผน มีแผนชุมชนที่ครอบคลุมทุกมิติ พร้อมนำเทคโนโลยีมาใช้ในการสื่อสารและบริหารจัดการ สมาชิกในชุมชนมีส่วนร่วมคิด ร่วมทำ และร่วมรับผลประโยชน์ เป็นชุมชนที่เปี่ยมไปด้วยภูมิปัญญา การทอผ้าพื้นเมืองและผ้าไหม ที่สะท้อนถึงเอกลักษณ์และวิถีชีวิตของคนในท้องถิ่นอย่างแท้จริง แม่บ้านในกลุ่มอาชีพทอผ้าของเรา มีความชำนาญและตั้งใจในการรังสรรค์ผลงานด้วยความประณีต
ยายเสื้อพื้นเมืองที่หนูใส่ไปโรงเรียนทุกวันศุกร์ก็เฮ็ดมาจากผ้าบ้านเราแม่นบ่จ้ะยาย
รายได้จากการจำหน่ายผ้าทอ นอกจากจะสร้างความมั่นคงให้แก่ครอบครัวแล้ว ยังได้นำเงินมาฝากกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตเพื่อส่งเสริมความเข้มแข็งทางการเงิน และใช้เป็นทุนในการพัฒนากิจกรรมต่างๆ ด้วยความร่วมมือและตั้งใจจริงของสมาชิกในชุมชน จึงสามารถรักษาเอกลักษณ์ วัฒนธรรมท้องถิ่น สร้างรายได้ที่มั่นคง และสืบสานภูมิปัญญาการทอผ้าพื้นเมือง ศูนย์สาธิตการตลาดแห่งนี้ถือเป็นหัวใจสำคัญของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในชุมชน ไม่ใช่เพียงพื้นที่ฝากขายสินค้า แต่คือเวทีที่เปิดโอกาสให้ชาวบ้านได้แสดงพลังความสามารถนำผลผลิตทางการเกษตร ทอผ้า เลี้ยงเป็ด ไข่ไก่ ปลูกพืชผักสวนครัว มาต่อยอดเป็นรายได้เสริม การรวมกันซื้อรวมกันขายทำให้เงินหมุนเวียนอยู่ในชุมชน ลดการพึ่งพาคนนอก และสร้างความมั่นคงในครัวเรือน สมาชิกแต่ละคนได้ใช้ของที่ผลิตเองในชุมชนจริงๆ เกิดความภาคภูมิใจและรู้คุณค่าของสิ่งที่ทำ นอกจากนี้ศูนย์สาธิตการตลาดยังมีระบบแบ่งปันผลประโยชน์กลับคืนสู่สมาชิกอย่างเป็นธรรม โดยผู้ที่นำสินค้ามาฝากขาย จะได้รับค่าตอบแทน หรือส่วนแบ่งจากยอดขายตามสัดส่วนที่กำหนดไว้อย่างชัดเจน ช่วยสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัว และเป็นแรงจูงใจให้เกิดการผลิตต่อเนื่อง มีคณะกรรมการที่เข้มแข็ง โปร่งใส มีระบบการจัดการที่ดี ยอดขายต่อเดือนหลัก 200,000 บาท สะท้อนถึงพลังความร่วมมือ ความสามัคคี และความมุ่งมั่นของคนในชุมชน
ศูนย์สาธิตการตลาดบ้านโนนศรีสวัสดิ์เป็นร้านค้าชุมชนที่ร่วมกันซื้อร่วมกันขาย
เมื่อเราได้มองย้อนกลับไปในวิถีของบ้านโนนศรีสวัสดิ์จะเห็นพลังความร่วมมือ ความเอื้ออาทร และการยืนหยัดอยู่บนหลักคิดพอเพียงอย่างมั่นคง ที่นี่ชุมชนไม่เพียงแค่ปลูกผักไว้กิน สร้างแหล่งอาหารไว้ใช้ แต่ยังปลูกความหวัง ปลูกความสามัคคี และส่งต่อวิถีแห่งความยั่งยืนให้รุ่นลูกรุ่นหลาน ผลลัพธ์ที่ได้ไม่ใช่แค่การประเมินอยู่เย็นเป็นสุข แต่คือความสุขที่จับต้องได้ คือเสียงหัวเราะที่มีอยู่ในทุกครัวเรือน คือภาพของชุมชนที่แข็งแกร่งจากฐานราก บ้านโนนศรีสวัสดิ์ไม่ได้แค่คิด แต่เราทำและทำจนเห็นผล เราคือชุมชนต้นแบบที่ยืนอยู่ได้ด้วยตนเอง เพราะนี่ไม่ใช่แค่ความสำเร็จของหมู่บ้าน แต่มันคือพลังของชุมชน และเราขอยืนยันจะก้าวต่อไปอย่างมั่นใจและไม่หยุดยั้ง เพื่อให้ชุมชนของเราอยู่เย็นเป็นสุข มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน
หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง บ้านโนนศรีสวัสดิ์